สวัสดีครับพบช่องน.นันท์ Channel ครับ วันนี้อยู่ที่หนองบ้านกบูนนะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถนะครับ ชมบรรยากาศครับ
Terrifying, it's terrifying. ที่เว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันไอายฮักน้องจะให้หอมคันไอายหอมน้องจะให้กอดคันไอายกอดน้องคงจะบอกว่าฮักไอาย
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามารีวิวรถครับ เป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าไอนะครับ ดูโดยรวมก่อนนะครับ โคตรสุดเลยครับ ของแต่งชิ้นแรกก็จะเป็นปั๊มนะครับ ปั๊มครอบฝาทองและเบรกนะครับ ชิ้นสองก็เป็นกระจกขาสั้นนะครับ ครับสภาพโดยรวม ชิ้นที่สามก็จะเป็นตะกร้าดำนะครับ ล้อก็จะเป็นของโยโกนะครับเชมเงิน และจานกวนตีนครับ ปั๊มผมไม่รู้ครับยี่ห้ออะไร แล้วก็จะเป็นคล้ายหยับสีเขียวและน็อตทอง ไล่เดิมคาบูเดิมครับ ท่อเดิมครับ โช้คเป็น วาย เอส เอส นะครับ ตัวเตี้ยครับ เบรกหลังก็ใส่อะไรแต่งนะครับ ข้างในนะครับ บอกป้ายทะเบียนก็ไทเทแต่งนะครับ ก็โดยรวมสภาพนี้ครับ สเตอร์หลังสามสิบครับ สเตอร์หน้าสิบสี่ครับ ตัวหลังก็เป็นโยโกเหมือนเดิมครับ ขาเกียร์ก็แต่งครับไทเทและขาจังครับ ขาจังนี่โคตรสุดเลยครับ ใหม่ที่สุดเลยครับของคันนี้ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ก็โดยรวมกับวิวนะครับสดชื่นเลยครับ นี่ก็รถผมครับเดิมๆครับ ไม่ต้องรีวิวครับเวฟไอร้อยยี่สิบห้าครับคันนี้ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ผมครับ